ก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่นะครับขอบคุณมากครับ ก็จะเอา วางใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็จุดแล้วก็วิ่งหนี โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มา EP 2นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาทดลองหลังจากที่เอากัปตันบาร์บ 144 ปะทะเทน่านิววันนี้ผมก็จะเอามาปะทะกับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เทน่าตัวเก่า เป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คันเก่าของผมที่ผมจอดไว้รอปั้นอยู่ผมว่าจะใส่เครื่องแดชนะครับผมถ้าใครเล่นรถพวก2จังหวะเล่นพวกมอเตอร์ไซค์อาจจะรู้ดีใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาดูกันนะครับผมเครื่องยนต์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมมึงละเซตกูเครื่องเนาๆนี่ระเบิดทิมแตกครับ ยังไงครับแต่แจกเขาครับวันที่นี้ตายแล้วก็แจกเขาให้ต้นดอกพึ่ง ก็พูดไปเรื่อย นี่มันก็จะเป็นเครื่องยนต์4เกียร์ตัวนี้มันจะเป็นตัว5เกียร์นะครับท่านผู้ชม5เกียร์5เกียร์ดูจากฝาแคร้งก็รู้แล้วว่าเป็นเทน่า5เกียร์นะครับเป็นเทน่านิว นี่ดูให้ดูทั้งคันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สติกเกอร์โมซ่านะครับผมแถมมาจากไว้กันสั่นของผมที่ใช้อยู่ตอนนี้แล้วก็สติกเกอร์วัยรุ่น 2T นะครับผมอย่ารีรอเลยครับมาลอง คือแบบว่าจะเอาประทัดนะครับลูกกลมๆอ่ะ ยัดใส่ตรง เสื้อสูบว่าจะเป็นยังไงนะครับตรงรูมันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเอาใส่จะเป็นยังไง แต่ผมไม่กล้าเอาใส่ใน รูห้องแข้งครับ กลัวมันจะระเบิดนะครับกลัวมันจะแตกกลัวมันจะพัง แต่ผมก็จะลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับแต่ผมมี ไดนาไมต์อันบั้งไฟอันเล็กนะครับเป็นไม้ขีดอันเล็กๆนะครับที่ข้างกล่องมันเขียนว่าไม้ขีดนะครับนี่ผมจะเอาตัวนี้ระเบิดใส่ในแข้งแทนนะครับท่านผู้ชม ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมไม่กล้าเอาฟุตบอลใส่ กลัวมันจะแตกกลัวมันจะพังนี่โฟกัสดิ ไม่โฟกัสโอ้กล้องห่วยมากครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรป่ะเราไปเริ่มจุดกันเลยผมจะเอาลูกบอลยัดใส่ตรงฝาสูบก่อนเลยครับว่าจะเป็นยังไง นะครับป่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่อง YouTube Pz TV กันด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็เอาเครื่องมาเตรียมมาเสร็จไปที่เรียบร้อยผมที่ตอนนี้ผมก็จะพร้อมจุดนะครับก็เช่นเดิมนะครับไฟแช็กตัวนี้มีถ่านมีหินอยู่แต่อันนี้ไม่มีหินแต่มีก๊าซนะครับ นี่เราก็จะเอา วางใส่ตรงนี้แล้วครับแล้วก็จุดแล้วก็วิ่งหนี พร้อมกันหรือยังครับพร้อมแล้วไปชมกันครับ เทสกูละเครื่องกู ว้าว เป็นยังไงครับผมไปดูไปดูไปดู โอ้โห เฮ้ย ว้าวไม่เป็นไรเลยครับผม คือมันเสื้อมันแข็งมากไม่มีทางที่จะทำลายมันได้จริงๆด้วยนะครับนอกจากไม่เอาเหล็กมาตัดมาผ่าเชื่อมเป่า คือไม่สะทกสะท้านแน่นอน <laughs> ทำไปได้ยังไงวะกรู เดี๋ยวจะใส่ตรงไหนดีวะ ไม่เอาไม่กล้าเอาใส่แข้งครับกลัวแข้งแตกมันเป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาตัวเล็กมาใส่กันอีกนะครับไม่สิเดี๋ยวผมจะเอาฟุตบอลมาจุดใส่ตรงแถวๆที่เดิมดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูสิครับแต่เพิ่งมาสังเกตเห็นนะครับตรงนี้ประเก็นตรงนี้มันจะ ชำรุดนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เห็นปะ นั่นแหละครับ โอ้โห ทำไปได้ยังไงมันจิตใจมันทำได้ยังไง เดี๋ยวผมจะลองพลิกเครื่องขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเอาใส่ทางไอเสียนะครับ นี่ผมจะยัดใส่ทางนี้นะครับผม ว่าจะเป็นยังไง นี่ผมจะยัดเข้าไป ในนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ท่านผู้ชมจากตรงนี้แข้งมันแตกอยู่แล้วนะครับไม่เกี่ยวกับไดนาไมต์นะครับ นี่เดี๋ยว ผมจะลองจุดดูนะครับท่านผู้ชม ปะ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเอาใส่ตรงช่องไอเสียนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่เข้าลึกกลัวมันจะไปทำลายพวกก้านพวกอะไรพังนะครับ ผมเครื่องนี้ยังใช้งานอยู่นะครับตัวนี้มันพังก็เลยเอามาทดลองเล่นๆ ท่านผู้ชม มันไม่ระเบิดอะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใกล้นะครับเผื่อมันจะทำงานทีหลังอาจจะมันจะแตกขึ้นมา ก็เป็นได้ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะดับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเคลียร์ออกดูนะ เอาทิ้งไปครับเอาอันใหม่ครับเอาอันใหม่ดีกว่า อันที่สองครับ ว้าวท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ช่องพอร์ต <laughs> ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะท่านผู้ชม คือยังอยู่สภาพเดิมอยู่เลยครับไม่เป็นไรครับผม โอ้โหเดี๋ยวจะลองเอา อันเล็กมาจุดใส่ตรงช่องหลีดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ป่ะลองกันครับ นี่นะครับจุดใส่กันเลยครับ นี่เอาไว้อันนี้เอาไว้อันหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไว้จุดตัวใส่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วพร้อมนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวจะจุด นี่ติดแล้วครับ เป็นยังไงครับดูครับ แชโดดูครับดูครับ พังครับพังไม่ใช่เครื่องพังนะครับ บั้งไฟแตกพังเลยครับ โอ้โห ดู แชโด สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเอาอีกดอกหนึ่งครับ อันนี้คือมันลงไปที่ห้องตรงริมข้อเหวี่ยงนะครับผม มันอยู่ในข้อเหวี่ยงนะครับตอนนี้ จะลองหมุนดูก็ได้ ติดครับ ก้านติดลูกข้อเหวี่ยงติด <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ตอนนี้คือฝนตกมาแล้วนะครับ ไป จบไปเพียงเท่านี้ครับ หน้ามืดเมื่อกี้ก้มมากเกินไปบ๊ายบาย